สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมากับ Sherlock Holmes กันต่อนะครับผมมาเอามาต่อจากคราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาสืบคดีกันต่อนะครับผมว่าสองคนนี้ใครเป็นฆาตกรกันแน่นะครับผมอีกคนนึงก็ดูมีพิรุธอีกคนนี้ก็มีพิรุธนะฮะมีพิรุธทั้งคู่เลยนะครับผม
A murder at my club. What a disaster for our reputation.
เพราะฉะนั้นเราน่าจะไปหาใคร เอ๊ะผมไม่แน่ใจนะ หรือเพื่อ ขอดูเบาะแสก่อนครับว่ามีอะไรอีกไหม ไปทินมายาคือไม่สามารถจับคู่กับอะไรได้เลยครับผมแล้วก็เซอร์ซานกับเบอร์นาร์ดนะครับผมเขาบอกว่าคณะสำรวจไม่สามารถเข้าไปในวิหารของเทคุณได้เพราะรู้สึกว่าเหมือนมีพลังบางอย่างนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่แน่ใจกับอะไรเลยนะครับเบาะแสก็ยังไม่ค่อยมัดตัวใครได้ด้วยนะครับผม เราน่าจะไปที่ไหนอะตอน ขอดูก่อนครับ เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเบอร์นาร์ดมาเล่อ่า เราก็ไปเบอร์นาร์ดมาแล้วไม่ใช่หรอ หรือว่าเราต้องไปหาเบอร์นาร์ดอีกทีนึงอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองกลับไปที่เบอร์นาร์ดก่อนครับ มาเรามาสำรวจกันอีกรอบนึงครับผมว่ามีอะไรไหมที่เป็นเบาะแส อืม
Sorry, I'm too busy to chat.
พอรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นหมดแล้วหรือเปล่าเฮ้ยนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
There were two large boxes.
รังขนาดใหญ่สองรัง สัญลักษณ์ อะไรอ่ะ
A drawing of Tecun Uman.
ภาพวาดของเทคุณเหรอ เปิดดูครับ เฮ้ย นี่มันแขนรูปปั้นด้วยเหรอ
No oxidation.
ไม่มีสนิม แขนโลหะนี้
This metal arm has never been outside.
ไม่เคยอยู่ข้างนอกมันไม่ได้ไปจากรูปปั้นที่สโมสร
It's not part of the bowling club statue.
อ๋อไม่ได้มาจากที่สโมสรครับโอ้โหตกใจหมดเลย นาฬิกาอะไรเนี่ย
This mechanism is quite modern.
กลไกนี้ค่อนข้างทันสมัยส่วนประกอบทั้งหมดมีคุณภาพดีแปลก
All the gears are of good quality.
ที่เจอมันในโรงหล่อ
Strange to find it in a foundry.
อืม
Two large boxes which were put inside the warehouse.
รังขนาดใหญ่สองรังมันถูกนำไปใช้ที่ห้องทำงาน ของเบอร์นาร์ด
They were taken to Bernard Marley's office. It's probable that the missing crates contain pieces of Tecun Uman's statue.
เป็นไปได้ ว่ารังที่หาย ไปมีชิ้นส่วนของรูปปั้นของเทคุณ เหมือนกับว่าอ่าเบอร์นาร์ดนะครับกำลังซ่อนบางสิ่งไว้อยู่นะครับผม แต่เราไม่รู้นะครับว่าซ่อนอะไรไว้ รังบรรจุชิ้นส่วนของรูปปั้นของเทคุณอูมาสามรังนะครับผม ถูกเก็บไว้ในโรงหล่อมาเล่นะครับมีสองรังที่ถูกย้ายไปที่ห้องทำงานของเขา เข้าไปในห้องทำงานของมาเล่ตอนกลางคืนกับวสันต์ โอ้ ได้เวลาแล้วสินะ แล้วฉันจะเข้าอย่างไร เราต้องไปหาวสันต์ <laughs> นะครับเดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อน ลูกสาวเล่นเปียโน
Caitlin's at Miss Alice's playing the piano.
เคทลิน
She disobeyed me.
เล่นเปียโนอยู่ กับคุณอลิส
Well, Holmes, I was inspired to...
สวัสดีโฮมผมคิด ว่าโอ้ดูนี่
Oh, look here.
บุรุษไปรษณีย์ทำพลาด เขานำจดหมายถึงคุณอลิสมาไว้ที่
The postman has made a mistake.
นี่
He's delivered a letter addressed to Miss Alice.
Ah, he mistook two two one B for two two one C.
อ่ะ เข้าใจผิดว่า สองสองหนึ่ง บี เป็นสองสองหนึ่ง
Give it to me, Watson.
ซีเอาไว้ผมแต่แต่ว่า หงุดหงิด <laughs> ไม่ให้สอนเล่นเปียโนไง แล้วทำไมเคสต้องมาโอ้ยตายเถอะ อยู่ไหนนะ ไอเปียโนอยู่ห้องไหนนะ อ๋อ อยู่ห้องข้างๆ เดี๋ยวคุยวัสันก่อนวัสัน คืนนี้เรามีภารกิจใหญ่นะ
What are you going to do with it, Holmes?
โอ้โอ้ เลือกการกระทำก่อน
I can't help myself.
ช่วยไม่ได้ แล้วนะฉันจะเป็นต้องเปิดมัน
I must open this letter. It would be easier to open this letter if I steam it.
มันจะเปิดไม่ได้ ยังไงงั้นถ้า ใช้ไอ้น้ำ ฉันต้องต้มน้ำก่อน
Let's prepare. Boil water in kettle.
อ่า ต้มน้ำ โอเค แล้วก็น้ำร้อน อ่ะ ก็เดือดแล้ว อันไหน ใช้ไง อ๋อ ใช้งี้เหรอ อบเหรอ
I need to open it with something sharp.
ต้องเปิดมันด้วยของ มีคม ใช้มีดไงครับ ปิดก่อนได้ไหมอลิส ในที่สุดคุณก็ทำได้ คุณได้ย้ายไปอยู่ข้างๆกับเขา คุณกล้าหาญมาก เขาจะชื่นชมคุณ แต่คุณก็ต้องระวังเขาด้วยเหมือนกัน โอ้ ใช่ ฉันเจอเรือของพ่อเธอแล้ว มันค่อนข้างทรุดโทรม แต่ยังลอยได้อยู่ คุณใช้มันได้นะ ถ้าต้องการ คุณควรรู้ว่าพ่อของคุณเป็นเหมือนพี่ชายของฉัน ดังนั้นฉันจะช่วยเหลือคุณทุกอย่างที่เท่าที่จะทำได้ บอกฉันมาได้เลย แม้ว่าจะเสี่ยงอันตรายแค่ไหนก็ตาม จากใครอ่ะ
Miss Alice planned to live here because of me.
คุณที่ วางแผนที่จะอยู่ที่นี่เพราะฉัน ฉันต้องคุยกับเธอให้เร็ว
I need to have a chat with her as soon as possible.
ที่สุด
Let's reseal it, as if it was never opened.
ผนึกมันอีกครั้งให้เหมือนว่ามันไม่เคยถูกเปิด อ่า ผนึกยังไงอ่ะ
I need something to apply the glue.
ต้องใช้บางสิ่งเพื่อทากาว อะไรวะ ใช้อะไรอ่ะ ใช้บางสิ่งเพื่อทากาว อะไรอ่ะ แล้วมันคืออะไร มันคืออะไร โอ้โห เมื่อกี้คลิกก็ไม่เจอ โอเค ป้าย
That's it.
นี่แหละ วิธีอ่านจดหมายครับผม ไม่ต้องหยุดเล่นนะเคส ฉันจะไปสูดอากาศ
I need to speak with Miss Alice first.
ฉันต้องไปคุยกับคุณอลิส เธอ อยู่ที่ระเบียง
She's on the balcony.
โอ้โห เป็นวิธีเปิดจดหมายโดยที่แบบว่าไม่รู้นะครับ
I need to speak with Miss Alice first. She's on the balcony.
เธออยู่ที่ระเบียง ก็ ก็ระเบียง
I need to speak with Miss Alice first.
ก็ต้องออกไม่ใช่เห รอ
She's on the balcony.
อยู่ในห้องปะวะ ไม่ใช่ห้องนี้ อยู่ที่ระเบียง อ๋อ โอ้โห ระเบียงตรงนี้
How about telling me why you came here in the first place?
ช่วยบอก ทีว่าคุณมาอยู่ที่นี่ทำไม
Mister Holmes,
คุณโฮม คุณถามทำไม
why do you ask?
ฉันไม่ จำเป็นต้องรายงานให้
I hardly think that I'm accountable to you.
คุณทราบนะ
Since you extended an invitation to my daughter against my wishes, I believe that you are.
จากการที่คุณ เชื้อเชิญญาติ ลูกสาวของผม โดยไม่เต็มใจ
So said the father, cloaked in all his severity.
คุณนี่ช่าง เป็นพ่อที่สุดโหด คุณเกือบจะ ทำให้ฉันกลัวแล้ว
My word, you almost frightened me.
You won't say then.
คุณไม่คิดจะบอกผมสินะ
Very well.
ดีให้
Ask Caitlin to come home now.
เคทลินกลับมา
Oh, poor child, let her play.
ฉันเป็นเด็กที่น่าสงสารให้เธอได้เล่นเถอะ
Such insouciance,
การไร้เหตุผลนี้มีไว้เพื่อ
so useful for covering up disturbing secrets.
ปกปิดความลับที่รบกวนจิตใจ และคุณก็ตั้งใจตั้งใจที่
And since you intend to hide the truth from her.
จะซ่อนความจริงจากเธอ
What?
อะไรนะ
We all have our secrets.
เราทุกคนต่างก็มีความลับคุณ
You...
But don't worry, Mister Holmes.
แต่อย่า กังวลไปคุณโฮม เคทเป็นเด็กที่น่า
Caitlin is a sensitive child, and I like her enormously.
รัก และฉันก็ชอบเธอมาก คุณอลิสเข้ามาหน่อย ดูทำได้แล้ว ดูสิ สุดยอดมาก
Wonderful! I like to think that the feeling is mutual.
ฉันชอบ ที่จะให้คิดว่ารู้สึกแบบเดียวกัน เราไม่อยากให้เธอรู้
You wouldn't want her to know of your secrets,
ความลับของคุณ หรือไม่มีความสุข
or for her to be unhappy.
ฉันต้องกลับเข้าไปแล้ว
I have to go inside now.
ตกใจที่จะไปพูด <laughs> โอ้ยน่าหงุดหงิด นี่มันลูกกูนะเว้ย <laughs> โอ้โห พูดคุยเสร็จสิ้นแล้ว อ่ะ อันนี้อะไรไปทีมมายาถึกมอบเป็นรางวัลที่หนึ่ง อันนี้เราเหมือนจะค้นหาไปแล้ว เราจะเป็นโรงหล่อเหรอ เข้าไปที่ห้องทำงานของมาเล่ตอนกลางคืนกับวสันต์นะครับผม ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
Ah, Holmes, I entirely forgot.
ผมผมเกือบลืม แล้ว มีชายที่เกี่ยวข้องกับรูปถ่าย
There's a man corresponding to the photograph who is a regular visitor at the Hospital for Tropical Diseases.
นั่นเขาไปที่โรง พยาบาลโรคเขตร้อน เป็นประจำเขาชื่อ เจมส์ไบรอน
His name is James Byron.
Are you sure?
คุณแน่ใจนะ
That's fantastic.
นั่นยอดเยี่ยมมาก
And we can visit him, but you should disguise yourself first.
และเขาก็ ให้เราเข้าไปหาเขาได้ แต่คุณควรจะปลอมตัวนะ
I'll introduce you as my colleague.
ผมจะบอกพวกเขาว่าคุณเป็นเพื่อนร่วมงานของผม อ่าได้
Holmes, we have to go to the hospital.
เราต้องไปที่โรงพยาบาลนะ ไปเลยเหรอ ทำไมอ่ะทำไมต้องไปโรงพยาบาลเลยจะไป
This suit isn't appropriate for where we're going.
โอ้โห ชุดนี้ไม่เหมาะโอ้ยแล้วปอเป็นใครอะทีนี้ ไหน ได้เวลาแต่งตัวแล้วครับผม เดี๋ยวไปที่จุด แต่เดี๋ยวแต่งหนวดก่อน มันต้องมีหนวดนะครับ มีอุ้ยผมยุ่งไป ผมปกตินี่แหละ แล้วก็ใส่แว่นตาครับผม หนวดเขาเยอะ <laughs> เหมือนลิงคอนเลย เออ เดี๋ยวนะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ชอบ ไม่ชอบ มันต้อง มันต้องอย่างนี้ดิ เออ มันต้องอย่างนี้ เราสามารถเปลี่ยนหมวกได้ เดี๋ยวหาหมวกก่อน อืม หมวกไปไหนดีนะ อันนี้หมวกนักสืบเลย อ่า เอาหมวกแบบนี้ดีกว่า โอเค ตู้เสื้อผ้าก็ เสื้อคลุม ชุดกะลาสี ชุดตื่นนอน ชุดหลังลื่นเริง ชุดแพทย์ อู้ ชุดผู้ร้าย อ่า ชุดตำรวจเอาใส่ชุดแพทย์ไปดีกว่า เออ เดี๋ยวเดี๋ยว หมอเป็นหมอไม่ต้องแต่งอย่างนี้ หมอแต่งยังไงวะ อ่า มันไม่มีหมวกสำหรับหมออ่ะ หมอหมอต้องหัวล้าน <laughs> ไม่นะหมอหมอไม่ต้องหัวล้านนะ เอาอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ น่าจะโอเคอยู่มั้ย เนาะ โอเคแหละ เออ เราต้องแต่งตัวเป็นหมอ ใส่แว่นด้วย เป็นไง มีหนวดด้วย โคตรเท่เลย
Holmes, we have to go to the hospital.
ไปดิ ไป เออ โอ้โห ดีนะที่ใส่หนวดมา ดูหมอ ดูจะ ดูหมอคนนี้
Oh, Doctor Watson, may I help you?
คุณหมอวสันต์มีอะไรผมช่วยไหมครับ
Hello, Baird.
สวัสดีเบ รส
My colleague and I are here to see Mister Byron.
ผมกับเพื่อนร่วมงานจะตามหาคุณ อ่าไบรอน
Ah, Byron.
ไบรอน เขาอาการไม่ค่อยดีนักคุณจะเจอเขาในห้องเล็กๆริมหน้าต่าง
Yes, he's in a bad way. You'll find him in a cubicle on the window side.
โอ้เหรอครับ วันนี้คุณ
Patients visit this department for treatment and then return home.
ผู้ป่วยมาที่แผนกนี้เพื่อ รับการรักษาแล้ว กลับบ้าน อืม ก็ไม่น่ามีอะไรที่น่าสงสัยแล้วเนาะ
May I help you?
มีอะไรผมช่วยไหมอ่า ไม่เป็นไรครับผม ผมเป็นหมอนะ ไม่เป็นไรครับ
This should be the right place.
น่าจะมาถูกที่แล้ว
Our man might be here.
คนที่เราตามหาคุณอยู่ที่นี่ อยู่ตรงริมหน้าต่างใช่ไหม เอ้ย ใครอะ
That isn't our man.
นี่ไม่ใช่คนที่เราตามหา นู่นเปล่า นู่นนู่นนู่นริม ไม่ใช่ อ๋อ ใช่เฉย อ๋อ คนที่ตา บวมไหมเนี่ยคุณไบรอน
Mister Byron?
More doctors?
หมออีกแล้วเหรอ ได้โปรดเถอะ
Please, I've just received my treatment.
ผมเพิ่งรับการรักษามา
I need to rest a while before I leave.
ผม ขอพักสักครู่ อืม ก่อนจะพักขอหมอตรวจดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ไงผ้าพันแผล ตาเป็นโรคนะครับ รอยแดงที่คอเหรอ ถูกล่ามโซ่ รอยของโรคหรือเปล่า น่าจะถูกล่ามโซ่ครับ โอเค ถูกล่ามโซ่แหละนะครับ แล้วไงต่อ นี่อะไรอะ ข้อมือ อ่า คืออะไรวะ รอยจากโรคหรือเปล่า นะครับ ไม่รู้กัน เดาไปก่อน นี่นิ้ว กินของฝิ่น โอ้ ดูดฝิ่นด้วยเว้ย นี่อะไรอ่ะ ข้าวสกปรกนะผมตลาดที่คนพลุกพล่าน น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ แขนขวาพิการด้วย โอเคยืนยันนะผมแต่ไม่ถูกต้องเอ้า ไม่ได้ถูกล่ามโซ่เหรอ อันเบียดนะครับผมอายุสี่สิบห้าปีเขาเป็นนักโบราณคดีและเป็นอดีตสมาชิกสโมสรด้วยนะครับผมเขาถูกเชื่อว่าตายไปแล้วจากเพื่อนสมาชิกคนอื่นระหว่างการออกสำรวจที่อเมริกากลางเขาประสบกับโรคร้ายที่ส่งผลต่อดวงตาของเขาเขาสูญเสียแขนของเขาไปเมื่อหลายปีก่อนเขาใช้ยาเป็นประจำและไปยังโรงฝิ่นใกล้กับตลาดที่มีผู้คนพลุกพล่านเขามีรอยโรคตาตามร่างกายด้วยทำการสำรวจ
We would like to ask you some questions about an expedition that took place fourteen years ago.
เรา อยากจะถามคุณสองสามคำเกี่ยวกับการ สำรวจเมื่อสิบสี่ ปีก่อน
An expedition?
สำรวจเหรอ
What?
อะไร
What expedition?
สำรวจอะไร
You're wrong.
คุณเข้าใจผิดแล้ว
I've never left London.
ผมไม่เคยไปจากลอนดอนเลยฮะ รูปถ่ายแล้วแล้วแล้วรูปถ่ายอะครับ
Is it not you in this photograph from Guatemala?
แล้วคนในรูป ถ่ายจากกัวเตมา
Guatemala?
โอ้เท คุณ
Tecuna man. Ah!
หมอหมอ
Ah!
เบสมาที่เร็วเข้า
Doctor Baird!
ผมรู้สึกแย่
Come here quickly, I don't feel well.
ลง
Ah! What on earth is going on?
เกิดอะไรขึ้น
Please calm down.
สสติก่อน
I'm sorry, my dear colleague, but
ผมต้องขอโทษแทนที่ เพื่อนร่วมงานของผม ด้วย
Doctor Brunt is waiting to give Mister Byron a private consultation.
แต่ หมอแล้วต้องการให้คำปรึกษาส่วนตัวกับ คุณไบรอนพวกคุณรอที่นี่ก็ได้
You can wait here.
พอพูดถึงไอ้เทคุณทีไรก็สติแตกเลย <laughs> เป็นคำสาปจริงๆหรือเปล่าวะ
What should we do next, Holmes?
เราจะทำยัง ไงกันต่อละโฮม
Weren't you paying attention?
นี่คุณไม่เห็นหรือไง
We have to wait and take advantage of the situation.
เราต้องรอสิแต่ผมจะใช้โอกาสนี้หาข้อมูล
This address is almost invisible.
อยู่ที่แทบจะมองไม่เห็นเลยโรงพยาบาลโรคเขตร้อนนะครับผม ถึงคุณใบนะครับ ที่อยู่ถนนบลูยี่สิบเอ็ดดีคุณใบนะผมดรบลัตนะครับยืนยันนัดหมายคุณวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนกรุณามารอในช่วงเช้าตรู่จากดรเบรสแผนกโรคเขตร้อนนะครับ ไปที่โรงพยาบาลเขตร้อนแล้วก็อัน นี้อะไรเขาเพิ่ง
He recently purchased Chinese tobacco.
ซื้อยาสูบจีน เออเฮ้ยสืบสวนมามามา หามาผ้าพันแผล อะไรเนี่ย
Our man passed by a circus.
ดูเหมือนว่าเขาจะเดินผ่านโรงละครสัตว์ด้วย
Oh, you're still here.
พวกคุณยังอยู่เหรอ
Obviously.
แน่นอนเรา กำลังรอคุณไบรอนอยู่
We're waiting for Mister Byron. Is he not with you?
No, the gentleman left directly after his consultation.
ไม่เขาไป ทันทีหลังจากได้คำปรึกษาเขาลืมสิ่งของ ของเขาเอาไว้
Oh, he forgot to collect his belongings.
ด้วย ที่ดูดฝิ่นอย่างนั้นเหรอ
Holmes, it seems that Albeit has escaped.
ดูเหมือนว่าอันเบียดหนีไปแล้วใช่แล้ว
Obviously. And he knows that we're aware of his true identity.
และเขาก็รู้ด้วยว่าเรารู้ตัวตนที่แท้จริงของเขาตอนนี้ผม
Quickly. I know how to find him.
รู้วิธีตามหาเขา หนีไปเฉยเลย
What should we do next, Holmes?
อืม ค้นหานะครับผมค้นหาบ้านของอันเบียดจากแผนที่แล้วไปหาเขาเชอร์ชาและเบอร์นาร์ดมาเล่อ้างว่าอันเบียดตายไปแล้วในกัวเตมาลาระหว่างการออกสำรวจเมื่อสิบสี่ปีก่อน แต่เราก็พบเจออันเบียดที่โรงพยาบาลโรคเขตร้อนพวกเขาทั้งสองอาจกำลังโกหก หรืออาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้ว่าอันเบียดนั้นรอดชีวิตมาได้ โอเคครับผม แล้วเราไปที่ ค้นหาบ้านของอันเบียดจากแผนที่และไปหาเขาจากแผนที่เหรอ อ่า แผนที่ แผนที่อยู่ไหนอะ หาไม่เจอวะเฮ้ย เอาสำรวจก่อน ถ้างั้นเราไปที่โรงหล่อมาเล่เลยก็แล้วกันนะครับ
Stay alert and you need to be quiet.
วสันต์ระวังตัวไว้แล้วก็ต้องเงียบด้วย อ๋อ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  ทำไมมันต้องกระตุกทุกทีเลย โอ้ ไม่มีคนงานแล้วนะ เอ้าแล้ววัดสันไปไหนอะ วัดสัน
This door is securely locked. I must find another way.
ล็อกอย่างหนา แน่นะต้องหาวิธีอื่นเข้า โอ้นี่อะไรอ่ะ อ่า เลื่อนยังไงอ่ะ เลื่อนไปทางนี้หรอหรือว่าทางนี้ ตรงนี้ก็แล้วกัน อ่ะ มันตรงหรือยังอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคผมเก็ตละ มันต้องเลื่อนให้ออกแบบนี้อ่ะ นี่คืออะไร ใช่เหรอ มันปิดอยู่อย่างนี้ แบบนี้หรือเปล่า หรือว่าแบบนี้อ่ะลองแบบนี้ดู โอ้ยวัสันมาแล้ว เสร็จยังอ่ะ ปึ๊บ อือ โอเค น่าจะเสร็จละ ได้หรือเปล่า โอ้โห แล้วผมต้องทำอย่างนี้นะ ตายแล้ว ทำไงล่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ทำไมทีนี้มันมีให้กดข้ามวะ ที อย่างเงี้ยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกดผิดกดผิดกดผิด อึ๊บ โอ้โหให้กด คิว กดไม่ทันอ่ะ อี โอเค ไอทีภารกิจยากๆเงี้ยน่าจะให้กดข้าม ทีอย่างเงี้ยง่ายๆให้กด
Holmes, I'm here.
ผมอยู่ตรงนี้นะเปิดประตูด้วย
Can you let me in?
โอเค วสันต์
A Mayan pyramid.
พีระมิดมายามันอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ เดี๋ยว นี่คือพิธีบูชายัญเหรอ เอากริชแทงเข้าไปกลางหัวใจแล้วก็เอาเข้าพีระมิดอย่างนั้นเหรอ
A slot.
มีช่องเสียบ
It appears to be part of some mechanism.
มันเป็นส่วนหนึ่ง ของกลไกบางอย่าง กริชหายไปครับผม
Obviously for a dagger.
ต้องมี มีด
Mayan period, I think.
มีดสมัยมายามันคือกริชนั่นแหละ แต่ได้หายไป
I'll need a dagger to work the mechanism.
ฉันต้องใช้มีดเพื่อให้กลไกทำงาน สร้างมีดเหรอ หาวิธีสร้างครับผมแม่พิมพ์มีดมายาเจอในห้องทำงานของมาเล่ คือจะสร้างใช่ไหม
There's a recurring theme that connects all of these sculptures.
หลายๆ สิ่งของคดีนี้มันเชื่อมโยงกับรูปปั้นเหล่านี้นี่
There's a recurring theme that connects all of these sculptures.
นี่อะไรอ่ะ
Marley is obviously an avid student of mechanics.
เห็นได้ชัด ว่ามาเลศึกษาเรื่องกล ศาสตร์นะครับผม เราจะสร้างยังไงอ่ะมาแปลงร่างใช่ไหม เราจะไปสร้างกริดกันนะครับ นี่ กดเพื่อดำเนินต่อ โอ้โห เอา กดไม่ทันน่ะ
This blank has too many defects.
มันแย่มากเจอตัวใหม่
I'll need to start again.
คือ คือผมกดแล้วเว้ยเมื่อกี้ กดแล้วแต่ว่ามันไม่ไปให้อะ ทำไมอ่ะ อ้าว โอ้ย
This blank has too many defects.
มันแย่มากฉันต้องเริ่มใหม่
I'll need to start again.
อ่า ทำไมมันสร้างยากสร้างเย็นจริง เอาใหม่มา มีข้ามก็ไม่กดข้ามไปนะ เอากดไปแล้ว กดข้ามไปแล้วกัน เมื่อกี้ผมคลิกไปแล้วมันไม่ได้ โอ้โห อะไรวะ
I hope this dagger fits.
หวังว่ามันจะใช้งานได้นะ ก็หวังว่าอย่างนั้น ที่พอกด กดไม่ ได้
We need to hurry and find out what Mister Marley is hiding.
เราต้องรีบแล้วหาว่ามาเล่นั้นซ่อนอะไรไว้ เฮ้ย
Another statue of Tekun Uman.
รูปปั้นเท คูนอูมานอีกอันหนึ่งเหรอ
Hmm.
อืมถูกล็อก
Hmm. Marley dismantled these alarm clocks for their parts.
หรือ นาฬิกาปลุกเหล่านี้เอาชิ้นส่วนของมัน อ่าถ้าผมคิดไม่ใช่ไอ้รูปปั้นมาเล่เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้รูปปั้นเทคูนนั่นน่ะอาจจะเป็นกลไกบางอย่างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เป็นกลไกอัตโนมัติหรือเป็นคำสั่งอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่มาเล่อาจจะสร้างขึ้นมาก็ได้ครับผม
So, Bernard Marley built a mechanical globe.
เบอร์นาร์ดเป็นคน สร้างลูกโลกกลไกนี้
This globe has... So, but this globe has space inside. It should be possible to open it.
มีว่างด้าน ในมันอาจจะเปิดได้อ๋อโอเค ไอ้โลกนั้นนะอาจจะเปิดได้
It can move,
มันขยับได้แต่ กลไกบางส่วนหายไปเนี่ยเห็นไหม
but a part of the mechanism is missing. Be careful, Watson,
ระวังด้วยวสันต์นอกจากว่า
unless you want to be speared by Tekun Uman.
คุณอยากจะ ถูกหอกนี่แทง ผมว่าเนี่ยแหละอาจจะเป็นฆาตกรเพราะว่ามันขยับได้ ทำให้กลไกของหุ่นสมบูรณ์ดั่งเดิมโดยเชื่อมต่อกับเฟืองทั้งหมด โอเค นี่ไง โอเค แสดงว่าเบอร์นาร์ดรู้เรื่องและเป็นฆาตกรนั่นเองนะครับผม อ่า ไม่ได้เข้าไปกับงานของมาเล่ครับผม สร้างหุ่นจักรกลเขาสร้างรูปปั้นของเทคุณขึ้นมานะครับ ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้หรอ ข้อเท็จจริงก็คืออ่าข้อเท็จจริงนะครับผมแซคคาไลถูกฆ่าตายจากทิศทางที่มีแท่นรูปปั้นของสโมสรตั้งอยู่นะครับ กับงานของมาเล่อ่า ซึ่งเป็นการที่เชื่อมโยงกัน หุ่นอ่ารูปปั้นของเทคูนอุมานที่สโมสรแท้จริงแล้วเป็นหุ่นจักรกล ไม่ใช่หุ่นจักรกลนะผมเป็นไม่ได้ที่จะสร้างหุ่นจักรกลที่มีกลไกการเคลื่อนอันยอดเยี่ยมแบบนี้ได้ นี่ครับผมเป็นหุ่นจักรกล แล้วเราก็เชื่อมมาปุ๊บ เจอชานเห็นหุ่นจักรกลของเบอร์นาร์ดมาเล่วิ่งหนีไปในช่วงเช้ามืดที่เกิดการฆาตกรรม เป็นพยานนะผม นั้นแสดงว่า ข้อมูลทั้งหมดน่าจะเป็นอย่างนี้ครับ หาเบาะแสครับผม ไปทินมายาก็ไม่ใช่ทางเขาใช่ก็ไม่ใช่อันนี้ยังไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันเลยนะ โอเค เราออกมาก่อน เพราะว่าเรายังยังเปิดตู้นี้ยังไม่ได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ ยังไงดี นี่ของที่อยู่ในตู้ อะไรเนี่ย ใช้ตรวจสอบเศษไม้อ่ะ วัตถุโลหะ
It seems you found the key to the safe.
กุญแจ โอเคเจอกุญแจตู้เซฟแล้ว เปิดออก นี่มันทอง เอ้ยที่เจอที่สโมสรไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน ผมรู้ว่าผมคือผู้ที่ถูกเลือกเทคูนอูมานต้องการใช้ผมเพื่อให้บรรลุความต้องการเขาพระเจ้าปกป้องผมด้วยผมไม่อยากตาย อืม ค้นหาบ้านของอันเบียดนะครับผมตอนนี้ เข้าไปทำงานอันนี้คือเรากำลังสืบสวนอยู่นะครับ น่าจะจบ part นี้เลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูก่อน
A piece of a map in metal.
ชิ้นส่วนแผนที่เป็นโลหะ
This object...
อืมเก็บไว้
This part is in solid gold.
ชิ้นส่วนทองคำแท้มี
It's worth a fortune.
มูลค่ามากอ่ะ นี่ไง
The statue is in three parts.
มันมีสามส่วน ส่วน ที่เป็นทองคำคือดั้งเดิม
Only the gold is original.
มาเล่โครงสร้างอีก
Marley must have reconstructed the other two.
สองส่วนขึ้นมา โอ้เก่งนะเนี่ย
It's almost daylight.
ใกล้จะสว่างแล้ว
The hikers will be here soon.
พวกคนงานน่าจะมา
It's time to leave.
ถึงเร็วๆนี้เราต้องไปแล้ว ไปแล้วเหรอ ขอตรวจดูก่อนครับผม เชื่อเรื่องงมงายกับปฏิทินมายานี่จับคู่กันอ่ะ เบอร์นาร์ดมาเล่เชื่ออย่างจริงจังว่าเขาคือผู้ถูกเลือกเพื่อให้ทำการตามคำสาปแช่งเบอร์นาร์ดนะครับผมกลัวคำสาปพยายามปกป้องตัวเองจากมันเขาไม่ได้เป็นผู้ถูกเลือกนี่ครับ เขาหมายถึงโดนผู้ถูกเลือก นะครับแล้วก็จะได้เป็น เบอร์นาร์ดมาเล่มีความผิดพยาน นะครับผมอู้คือหาเบาะแสอย่างนี้เลยเหรอ คือเราจะปิดคดีเลยใช่ไหม เบอร์นาร์ดมาเล่เชื่อในเรื่องคำสาปและปรับเปลี่ยนรูปปั้นของเขาให้เป็นหุ่นจักรกลด้วยความหวังว่าเขาจะได้กลายเป็นผู้ถูกเลือกกล่าวโทษมาเล่ผมจับกุมเบอร์นาร์ดมาเล่เขาไม่ลังเลที่จะลงมือฆ่าเนื่องจากความเชื่อในเรื่องของงมงายของเขา เบอร์นาร์ดมาเล่เป็นบ้าไปแล้วและจำเป็นต้องได้รับการรักษาการส่งไปโรงพยาบาลบ้าคงจะเป็นตัวเลือกที่ดีอ่าผมว่าเอานี้ครับ อืม ทำการสืบสวนต่อเหรอ เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอดู quest ก่อนนะ ค้นหาบ้านของอันเบดนะครับแล้วไปหาจากแผนที่แล้วไปหาเขาอ่า เราต้องไปหาเขาของผมจากแผนที่ด้วยนะครับโอ้โห ชิ้นส่วนโลหะนะครับผมวิธีการใช้งาน คือคือเราต้องกลับ
What should we do next, Holmes?
เราทำไงกันต่อล่ะ มันก็จะสว่างแล้ว เราต้องกลับบ้านนะครับผม เราจะไปสืบแผนที่กันต่อนะครับว่าแผนที่นั้นมันทำอะไรได้บ้างนะฮะ โอเคครับผมตอนแรกผมกล่าวว่า part นี้จะเล่นให้จบเลยแต่ว่ามันจะจะนานเกินไปโอเคนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยครับผมเดี๋ยว part นี้เราหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยว part หน้านั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดโปงฆาตกรกันนะครับผมว่าเบอร์นาร์ดนั้นเป็นฆาตกรที่สร้างหุ่นจักรกลขึ้นมาแล้วครับผมแล้วก็มีความเชื่อเกี่ยวกับว่าตัวเองนั้นได้ถูกเลือกนะครับให้ทำตามคำสาปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ